จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะ ก็ขอสวัสดีชาว Socialcam ก่อนแล้วกัน แล้วก็สำหรับวันนี้วันนี้เรามีแขกรับเชิญ คือ
น้องโบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาหาพี่หนุ่มที่คอนโดนะคะ ก็มาขอที่ซุกหัวนอนด้วยคืนหนึ่ง เพราะว่าว่าเวนะคะ
วาเว
สำหรับวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
cover เพลงอยากให้เธอได้ยินเสียงหัวใจนะฮะ
โอเคค่ะ ไปฟังเลย
ทรมานไปทั้งหัวใจ ทุกครั้งที่เราได้ชิดใกล้ แต่พูดความจริงไม่ได้ ได้แต่เก็บอยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร เธอจะรู้หัวใจ ได้โปรดมองในตาฉันมองที่ตรงนั้น เธอคงพอเข้าใจ สิ่งที่เธอได้มองเห็นคนที่เธอเห็นช้ำไปทั้งใจ อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอ ได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกในใจของฉันว่ารักเธอ รักเธอคนเดียวแต่ฉัน ไม่รู้จะพูดอย่างไร
มันจะนานอีกสักเท่าไหร ที่ฉันต้องทนให้หัวใจ มันซ่อนบางคำไม่ได้ แค่เธอมาค้นใจ จะรู้ว่าเท่าไหร ที่ฉันรักเธอได้โปรดมองในตาฉันมองที่ตรงนั้นเธอคงพอเข้าใจ สิ่งที่เธอได้มองเห็นคนที่เธอเห็นคิดไปมากมายอยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอ ได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกในใจของฉันว่ารักเธอรักเธอคนเดียวแต่ฉัน ไม่รู้จะพูดอย่างไร ตุ๊กตาสนุกเยอะ อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหน
แต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอได้รับฟั
อยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกในใจของฉันว่ารักเธอรักเธอคนเดียวแต่ฉัน
ง
ไม่รู้จะพูดอย่างไร
อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามัน
รักเธอแค่ไหน
รักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอ ได้รับฟัง
อยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึก
ทุ กความรู้สึกส่วนลึก
ในใจของฉันว่ารักเธอรักเธอคนเดียวแต่ฉัน
รักเธอคนเดียวแต่ฉัน
ไม่รู้จะพูดอย่างไร
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
เย้
จบลงไปแล้วค่ะกับซิงเกิล
อยากให้เธอได้ยินเสียงหัวใจ
อ้าว
ตุบ ตุบ ตุบนะครับ เกิน
อ๋อเหรอ
ชอบชอบชอบมันชอบมันคนเดียว
พอดีว่าเป็นคนแบบว่ามี feeling ส่วนตัวนะคะ
feeling
ค่ะ งั้นโอเค วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนอนหลับฝันดีแล้วกันนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะได้มา
ฟิชกันใหม่นะฮะ
featuring กันใหม่ ส่วนใครนะคะ แฟนคลับพี่หนุ่มหรือว่าแฟนคลับโบ
โบ
อยากขอเพลงอะไรก็ request กันมาได้เลย เดี๋ยวจะจัดให้ได้ฟังกันทุกคนนะคะ สำหรับคืนนี้ก็
บ๊ายบาย